สวัสดีค่ะ ชีต้าจากบ้านสบู่ Cherrykenny ค่ะ วันนี้ชีต้าจะมาให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับขมิ้น ทำไมขมิ้นถึงเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณ เรามาร่วมหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขมิ้นเป็นพืชล้มลุกในตระกูลขิง มีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีเหง้าอยู่ใต้ดิน ให้สีเหลืองเข้มหรือสีส้ม แต่ละภาคจะเรียกแตกต่างกันออกไป เช่น ภาคกลาง ภาคใต้ เรียกขมิ้นชัน ภาคอีสาน เรียกขี้มิ้น ขมิ้นหรือขมิ้นชัน เป็นเครื่องเทศที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะนำมาเป็นเครื่องแกง จะให้รสเผ็ดร้อน นิยมนำมาปรุงอาหาร เช่น น้ำยาขนมจีน แกงไตปลา เป็นต้นค่ะ ในทางการแพทย์มีฤทธิ์ในการรักษาและป้องกันอย่างมากมาย เช่น โรคปวดข้อ ต้านการอักเสบในร่างกาย บรรเทาอาการท้องเสีย ยับยั้งการติดเชื้อ แก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ลดไขมันในเลือด อาการอักเสบของผิวหนัง ปวดศีรษะ เป็นต้นค่ะ ในด้านทางการบำรุงผิวขมิ้น มีส่วนประกอบของวิตามิน A E และ C ช่วยลดความมัน ชะลอการเกิดริ้วรอย ลดเลือนจุดด่างดำ นิยมนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง เช่น ครีมขัดผิว สครับ และนิยมใช้มากในสบู่ค่ะ ขมิ้นมีประโยชน์มากมาย ทั้งภายนอกและภายใน โดยเฉพาะการบำรุงผิวพรรณค่ะ สามารถนำมาขัดผิวได้ โดยนำขมิ้นผสมกับน้ำผึ้ง จะช่วยลดผื่นคัน ทำให้ผิวเรียบเนียน ลดจุดด่างดำ ผิวขาวกระจ่างใส หรือถ้าใครที่มีเวลาน้อย ก็สามารถทำความสะอาดผิวด้วยสบู่ขมิ้นที่มีขายในทั่วไปค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของขมิ้นเท่านั้นนะคะ ยังมีสรรพคุณอีกมากมาย ที่บ่งบอกว่าทำไมขมิ้นถึงเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณ ขอบคุณความรู้ดีๆจากเมดไทย และ How to Perfect ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าชิต้าจะมีความรู้ดีๆอะไรมาฝากทุกท่านที่บ้านสบู่ Cherrykenny อีก สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ